เมื่อท่านเดินทางมายังเมืองปากเซ แขวงจำปาสัก บ่ฮู้ว่าท่านสิกินอิหยัง บ่ฮู้ว่าท่านสิกินฮ้านใด มื้อนี้เฮามีฮ้านมาแนะนำ เป็นฮ้านอาหารประจำเมือง ที่คนเมืองคนท้องถิ่นนิยมเข้าไปกิน เข้าไปใช้บริการ จำนวนสองฮ้าน เป็นฮ้านที่คนพื้นเมือง ชาวบ้านชาวเมือง เพิ่นกินอยู่แล้วเป็นประจำ เพิ่นกินอยู่แล้วบอกว่าแซ่บ บอกว่าอร่อย เป็นฮ้านดังของเมืองปากเซ ฮ้านแรก ฮ้านตำอิดที่เฮาสิแนะนำก็คือ ฮ้านหมี่แม่น้อย ฮ้านหมี่แม่น้อย ก่อนหน้านี้เพิ่นใช้ชื่อว่าฮ้านเฝอท่าหินเนาะ ฮ้านเฝอท่าหินหรือฮ้านหมี่แม่น้อย เพิ่นเพิ่งเปลี่ยนชื่อมาหว่างไวๆ นี้ ตั้งอยู่โรงหนังเก่าของเมืองปากเซ โรงหนังเก่าตั้งอยู่ท่าหินเหนือ เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก ฟืนที่เพิ่นใช้ต้มก๋วยเตี๋ยวหรือเฝอหรือข้าวเปียกนั่น เพิ่นใช้ฟืนจากไม้ยางพาราเท่านั้นนะครับ เป็นไม้ชนิดเดียว เพิ่นบ่ได้ใช้แก๊ส บ่ได้ใช้ไม้กาแฟที่มีอย่างหลวงหลายในขงเขตเมืองปากเซ ไม้ยางพาราที่เพิ่นใช้นั่น มีคนเอามาส่งให้ มีคนเอามาขายให้ ฮ้านเฝอแม่น้อยท่าหินเหนือ เพิ่นขาย 24 ชั่วโมง ฮ้านเฝอแม่น้อยท่าหินเหนือ เพิ่นขายเฝอไก่ เฝอหมู แล้วก็เฝอซี้น นอกจากเฝอแล้วเพิ่นก็ยังมีของหวาน มีส้มตำ ตำบักหุ่ง มีข้าวเหนียว ฮ้านเฝอแม่น้อยท่าหินเหนือ ติดถนนใหญ่ทางไปเดิ่นบิน หาบ่ยาก บ่อนจอดรถก็สะดวกสบาย กองไม้หรือกองฟืนยางพาราที่อยู่ฟากถนนด้านนั้นก็คือของเพิ่น ที่เพิ่นซื้อเอาไว้จากผู้ประกอบการที่นำมาขายให้เพิ่น ฮ้านอาหารของเพิ่น เฝอก็เลยเป็นฮ้านอาหารที่เป็นซิกเนเจอร์ เป็นฮ้านอาหารที่ขึ้นชื่อ ผู้ใดมาก็ต้องสั่งเฝอของเพิ่น เนื่องจากว่าเฝอของเพิ่นใช้ไม้ยางพาราในการต้มก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดให้ก๋วยเตี๋ยวนั้นแซ่บผิดปกติ ร้านของเพิ่นเลือกใช้เชื้อเพลิงจากไม้ยางพาราอย่างเดียว บ่ได้ใช้ไม้แนวอื่น แล้วก็บ่ได้ใช้แก๊สในการต้มก๋วยเตี๋ยวของเพิ่น ร้านของเพิ่นคล้ายๆ คอมมูนิตี้อาหาร มีของกินของฝาก มีขนม มีของหวาน มากมายเยอะแยะ ท่านสามารถเลือกกินได้ตามใจชอบ แล้วก็สามารถซื้อกลับบ้านได้อีกนำ ฮ้านหมี่แม่น้อย โรงหนังเก่าท่าหินเหนือ คนท้องถิ่นมักนิยมมานั่งกินยามมื้อแลง ราคาของเพิ่นก็ยุติธรรม ส่วนรสชาติของอาหารนั้นบ่ต้องพูดถึง เห็นฟืนระดับนี้ก็ฮู้เลยว่าขายดี การขายดีของเพิ่นนั่นก็เพราะเพิ่นเฮ็ดแซ่บ เฮ็ดอร่อยนั่นเอง การันตีโดยคนท้องถิ่นที่มานั่งกินเต็มฮ้านเพิ่นยามมื้อแลง อย่างที่บอกอย่างที่กล่าว ฮ้านของเพิ่นนั่นเป็นคล้ายๆกับคอมมูนิตี้อาหารเนาะ เพิ่นก็เอิ้นพี่น้องเพิ่นมาขายหลายๆคน แต่ละคนก็ขายแต่ละอย่างนะครับ สำหรับผู้ที่กินเฝอฮ้อนๆ ก็ไปกินของหวานเย็นๆกับพี่น้องเพิ่นอีกผู้หนึ่ง สำหรับผู้ที่กินส้มตำฮ้อนๆ เผ็ดๆ แล้วก็ท่านก็สิดับเผ็ดดับร้อนโดยการสั่งของหวานกับอีกเจ้าหนึ่งว่าเถาะ อีกพี่น้องเพิ่นอีกคนหนึ่งที่ขายของหวาน ดักท่านอยู่แล้ว รอท่าท่านอยู่แล้ว ฮ้านหมี่แม่น้อยเปิดขาย 24 ชั่วโมง ฮ้านอาหารฮ้านที่สองที่เฮาอยากพาไปเบิ่ง พาไปชม พาไปแนะนำก็คือ ฮ้านหมี่นางหล้า ฮ้านหมี่นางหล้าตั้งอยู่ใกล้ๆกับวงเวียนปาโลมา ตรงข้ามกับธนาคารพงษ์สวรรค์ สาขาตลาดดาวเฮือง เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก เมื่อท่านขับรถเข้าด่านช่องเม็ก อำเภอสิรินธร ไปยังเมืองปากเซ ข้ามขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่น ท่านจะได้เห็นวงเวียน และไกลท่านซื่อไปประมาณ 100 เมตร อยู่เบี่ยงขวา นั่นคือฮ้านหมี่นางหล้า ฮ้านนี้เพิ่นก็ขายกับข้าวหลายอย่าง ขายเฝอ ขายลาบ ขายข้าวจี่ ขายข้าวเปียก มีข้าวเหนียว มีลาบ มีหมูปิ้ง ร้านหมี่นางหล้าก็หาบ่ยาก เนื่องจากว่าฮ้านของเพิ่นติดถนนใหญ่ ขับลงจากขัวมิตรภาพลาวญี่ปุ่นไปเจอวงเวียนปาโลมา ก็ให้ท่านซื่อไปอีก 100 เมตร อยู่เบี่ยงขวา นั่นคือฮ้านของเพิ่น บ่อนจอดรถก็หาบ่ยาก สะดวกสบาย สำหรับฮ้านนี้นั่น ข้าวจี่ของเพิ่นบ่ได้หยาบ บ่ได้เหนียวนะ กรอบอร่อยว่าซั่นเถาะ สำหรับข้าวจี่ของเพิ่น หรือปาเต๊ะ หรือขนมปังฝรั่งเศส ฮ้านหมี่นางหล้า อาหารรสชาติอร่อย ราคายุติธรรม ขอเชิญท่านมาพิสูจน์คุณภาพของอาหาร มาพิสูจน์รสชาติ มาพิสูจน์ราคาด้วยตัวท่านเอง ถ้ามีโอกาสเดินทางมาเมืองปากเซ ก็อย่าลืมก็แล้วกัน ฮ้านหมี่นางหล้า ตรงกันข้ามกับธนาคารพงษ์สวรรค์ สาขาตลาดดาวเรือง เมืองปากเซ พร้อมกันนั้นฮ้านเพิ่นก็ยังขายปิ้งหมู บางมื้อก็มีปิ้งปลา ส่วนเฝอนั่นเพิ่นก็ขายทุกมื้อ ก็แซ่บทุกมื้ออยู่แล้ว ราคาเป็นกันเอง พร้อมกันนั้นฮ้านหมี่นางหล้าบ่อนนี้ เพิ่นก็ยังเป็นฮ้านขายเครื่องนะครับ คันท่านไปเมืองปากเซ ลืมเครื่องลืมของ ลืมนั่นลืมนี่ ลืมแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ลืมขนมนมเนย บ่ว่าสิเป็นเครื่องดื่ม แบบล้าๆ หรือเครื่องดื่มแบบมีแอลกอฮอล์ เพิ่นก็มีขาย มีบริการให้ท่าน เครื่องใช้ส่วนตัวของท่านที่เดินทางไปเมืองปากเซ คันลืม คันบ่ได้เอาไปนำ บ่ได้เอาติดโตไป ก็ซื้ออยู่ฮ้านเพิ่นมีเบิด แปรงสีฟัน ยาสีฟัน เมื่อเดินทางมายังฮ้านเฝอนางหล้าบ่อนนี้ สิ่งที่ข้าพเจ้าที่จะอดสั่งบ่ได้ก็คือเฝอ ข้าวจี่ แล้วก็ข้าวเหนียวกับปิ้งหมูครับ สำหรับฮ้านของเพิ่นนั่น มายามใดก็ต้องสั่ง มายามใดก็ต้องกินนะครับ สำหรับเฝอ ข้าวจี่ แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งหมู อย่าลืมอย่าพลาดก็แล้วกัน เมื่อท่านเดินทางไปยังเมืองปากเซ ไปเวียกกะซ่าง ไปเที่ยวกะซ่างนะครับ ฮ้านเฝอสองฮ้านนี้ ฮ้านแรกก็คือฮ้านเฝอท่าหินนะครับ ฮ้านเฝอแม่น้อย โรงหนังเก่าท่าหินเหนือ เมืองปากเซ แขวงจำปาสักเนาะ เป็นฮ้านเฝอที่เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ ต้มเฝอหรือต้มก๋วยเตี๋ยวด้วยฟืนนะครับ ฟืนนั่นก็เป็นฟืนไม้ยางพาราอย่างเดียว ชนิดเดียว เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ คนท้องถิ่น คนเมืองปากเซกะกินนำเพิ่นนะครับ ยามมื้อแลงไปเต็มฮ้านอาญะ แทบบ่มีหม่องนั่งนะครับ ไปบางมื้อ สำหรับคนที่ซื้อกลับบ้านนั่นก็ต้องมีเก้าอี้ให้นั่งถ่า นั่งรออยู่หน้าฮ้าน คนหนึ่งสั่งถุงหนึ่งกะรอประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีเลยทีเดียว คิดเบิ่งก็แล้วกันว่าซื้อเฝอถุงหนึ่งรอถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ คันมันบ่แซ่บ แม่นผู้ใดล่ะสินั่งรอล่ะ แม่นผู้ใดล่ะสินั่งถ่า สำหรับฮ้านที่สองนั่นคือฮ้านเฝอนางหล้าเนาะ ใกล้วงเวียนปาโลมานะครับ วงเวียนปาโลมาอยู่ตรงตลาดดาวเฮือง ตรงข้ามกับธนาคารพงษ์สวรรค์นั่นเองนะครับ แนะนำเลยสองฮ้านนี้แซ่บอีหลี การเดินทางไปของข้าพเจ้าก็โดยการสังเกตคนพื้นบ้านคนท้องถิ่นนั่นล่ะว่าเพิ่นกินฮ้านใด คันสังเกตบ่ได้ก็ถามเพิ่นว่าฮ้านใดเด็ด ฮ้านใดน่ากิน ฮ้านใดแซ่บ ฮ้านใดอร่อยนะครับ เพิ่นก็แนะนำเฮา เฮาก็จั่งฮู้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามในค่ำคืนนี้ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆ สบายดี